ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะในช่องของน้องหนูนา
ก็อยู่ต่างประเทศ
ค่ะตอนนั้นท่านพี่พี่เขาอยู่ต่างประเทศแต่นี้กลับเมืองไทยมาทำบ้านซื้อบ้านซื้อรถเรียบร้อย
นะคะ ตอนอยู่สี่กอ
ครับ
ก็คือขอพรองค์ปู่ได้คือได้จริงๆนะ
ครับผม
ขอพรไว้มีอะไรบ้างคะที่วันนี้มาขอพร
วันนี้พี่ก็มาแก้บนให้พี่
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ก็มีไข่เก้าแผงผลไม้เก้าอย่างพวงมาลัยเก้าพวง แล้วก็น้ำ
น้ำแดง
แดง
สายแขนตุ่มหายเรียบร้อยไปสลึง
ค่ะน้ำ
เก้าขวด
หนึ่งนะคะตอนนั้นยังมีอยู่
อย่างละเก้าขวด
ละเก้าทุกอย่างอย่างละเก้า
อย่างละเก้าหมดเลย
คือเคสเลขเก้าเนาะ
ก็
ค่ะคุณพี่สมรเอ้ยคุณพี่
ได้ ได้ได้ขอพรไว้แล้วก็สำเร็จ
จันหอมชาแนลนะคะมาแก้บนให้กับแฟนคลับนะคะ
สำลิดผลค่ะขอบ้านขอรถนะคะ
ครับผม
ได้สมหวังพี่ก็เลยให้ ให้มาแก้บนให้
ครับ
นะ สะพานบุญให้พี่สาวนะคะพี่ออนปิยานะคะเนาะ
คุณออนปริยานะ
ค่ะ
คุณออนปริยาก็จะเป็นท่านท่านก็เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ
ตอนเย็นนะคะรำถวายที่ก
ก็
ขอบคุณครับ
กอก
ขอบคุณทุกคนนะคะเนาะที่ก็คือ
ดีใจกับพี่ออนปริยาด้วยนะครับ
ความเชื่อความเชื่อนะคะ อย่า
ความเชื่อความศรัทธา
ความเชื่อ เอยแต่ว่าโปรดใช้วิจารณญาณเนาะเดี๋ยวจะว่าเรางมงายหรือบางคนนะคะเนาะแต่ว่าสำหรับแอดหอมแอดหอมก็ขอองค์ปู่
นำมาสู่ความสำเร็จ ครับ
ที่มาวันนี้ก็เพราะขอองค์ปู่ให้ธุรกิจตัวเองธุรกิจลูกนะคะ
นั่นแหละค่ะ
ก็สำเร็จจริงๆนะ
ครับ
อ๋อพี่พี่หอมบนต่อเหรอคะหรือยังไงหรือบนอยู่แล้ว
พี่หอมนะที่ผ่านมาพี่หอมมาไหว้ไหว้ท่านอยู่ตลอดตั้งแต่ไม่มาเป็นยูทูบเบอร์ก็ขอ แล้วก็เรื่องที่มีปัญหาอีก แต่พี่หอมก็ไม่ได้บอกขอบอกตรงนี้ได้ไหมเอ่ยวิทยาทานได้ไหม
สวัสดีทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
ทานนะคะนะ ขอบอกได้ไหมว่าพี่หอมจะเล่าประสบการณ์เอาแต่ละมือนะคะเนาะ
อยากไปได้ค่ะ
พี่หอมพี่หอมขอต่อด้วยเล่าประสบการณ์นิดหน่อยนะคะได้ไหมได้นะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะถ้าใครเป็นนะมีใครมีปัญหานะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยววางก่อน
ตอนท่านยังอยู่กกอกนะ
ถ้าคุณมีปัญหานะคะ เดี๋ยวพี่หอมมาค่ะเจอปัญหาไหว้องค์ปู่แต่ว่าไม่ชนะ แต่ว่าเพราะว่ามันนี่ไปแล้วนะคะนะหายเยอะมากนะคะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ยินดีเข้าสู่ช่อง
เพื่อ
เรื่องพี่หอมไปค้ำรถนะคะขออนุญาตเอาออกเนาะ
โอ้
พี่หอมไปค้ำรถนะคะ นานแล้ว เขาเป็นลูกทีมกิฟฟารีนเป็นคนอุดรมาขอค้ำรถ ค้ำรถมาสองผัวเมียถ้าเราไม่ไม่เซ็นค้ำวันนั้น เขาคิดยังไงกับเรา เราก็โดยใจง่ายค้ำให้เขา
<laughs>
แต่เขาเอารถไปคืน เป็นหนี้แค่สองหมื่นกว่าบาท สองหมื่นกว่าบาท แต่ให้ไปขึ้นศาลที่อุดรเขาไม่ไปเขาไปเป็นเขาไปอยู่ทำงานที่เชียงราย แล้วพี่หอมก็มีใบไปบ้าน พี่หอมก็บอกให้ไปจัดการเลิกอ่ะ สรุปแล้วเขาไม่ไปจัดการ พี่หอมมีนาเป็นชื่อพี่หอมคนเดียว
นี่เป็นคลิปเดิมนะคะ
มีบ้านเป็นชื่อพี่หอมมีรถยนต์สองคันเป็นชื่อพี่หอม แต่คนที่เขาทำเขาเป็นคนฉลาดมาก เขาเป็นคนมีความรู้ เขาเป็นถึงทนายความ พอพี่พ่อพี่แบ่งนาให้พี่แบ่งที่สวนให้พี่คนละ คนละครึ่งคนละสามไร่กว่ากับน้องชายอยู่ด้วยกันมีป่าสักมีสวนยางเคยมีลำไย เขาไม่เอาตรงนั้น เขาไปฟ้องเอาที่ของพี่เจ็ดไร่ บ้านอีกหนึ่งหลัง ที่ ตอนนั้นพี่ร้องไห้มากเลย แล้วพี่ไม่มีใครรับทำคดีให้พี่เพราะว่ามันขายทอดตลาดไปแล้ว เขาเอาที่ดินของพี่บ้านพี่ บ้านที่ลูกพี่ปลูก ไปขายทอดตลาดหมดแล้ว แล้วพี่ก็เลยพากันไปเรียกร้องความเป็นธรรมที่ขึ้นศาลนี่คือเรียกร้องความเป็นธรรมเลยจะบอก เอฟ ซี ว่าอย่ามักง่ายนะคะ อย่าใจอ่อนกับใครเซ็นแก๊กเดียวเนี่ยค่ะ สุดท้าย เขาไปประมูลได้เท่าไหร่รู้ไหมจากจากเงินที่สองหมื่นกว่าแล้วเขาไม่รับผิดชอบ เขาไปประมูลที่ขายที่พี่เจ็ดไร่ และบ้านหนึ่งหลัง ได้ราคาหกแสนหกแสนคือ ยอดเราไม่ถึงแสนเขาก็จะใช้หนี้แค่ไม่ถึงแสนคืนไป แล้วเขาก็จะเอาเงินที่ส่วนเหลือมาให้เรา แต่เราไม่อยากได้เลยเราไปขอ ขอความเป็นธรรมตอนนั้นให้น้องต้นยังไม่มาที่นี่ให้น้องบ่าวต้นบนองค์ปู่
ตอนนี้ไถ่คืนแล้วนะคะสองล้านห้านะจ๊ะ
แต่ว่าพอไปทำเรื่องขึ้นศาลศาลรับ แต่เราหลีกไม่ได้เพราะเขาขายทอดตลาดไปแล้ว เพราะคนนั้นเขามีความรู้แต่เราไม่มีความรู้ เขาขายคืนพี่เท่าไหร่รู้ไหม เขาประมูลไปแค่ห้าหกแสนห้าล้าน นี่คือเรื่องจริงห้าล้านห้า เขาขายคืนให้พี่ห้าล้านห้านี่คือเรื่องจริง แล้วก็ที่พี่กลับไปทุกครั้งที่ทุกคนเห็นกลับไปพี่ไปเลี่ยนศาลเลี่ยนศาลเพราะว่าติดโควิด แล้ววันนั้น ที่วันที่สี่ผ่านมานี่พี่ขึ้นศาลแล้ว พี่แพ้คดี เพราะว่าศาลไม่ยกเลิกเพราะที่พี่ไปนี่ไม่ได้ที่คดีหรอก คดีที่พี่ไปขอพี่เป็นผู้ร้องขอให้ศาลยกฟ้องแล้วมาประมูลใหม่ แต่ยกไม่ได้ พี่แพ้คดี เขาเรียกเท่าไหร่รู้ไหม จากห้าห้าล้าน ทางทางอัยการทางศาลน่ะ ที่นั่งบัลลังก์อ่ะเขาขอให้ ที่แรกแค่สองล้านเขายังไม่เอานะ สองล้านเขายังไม่เอา แล้วทีนี้อะค่ะ เบี้ยงบนสูงสุดอัยการสูงสุดลงมาคุย เขาจะเอาสามล้านห้า จากห้าล้านห้าเหลือสามล้านห้า แล้วทีนี้เขาก็ส่งทาง
ตอนนี้เราเป็นไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไทยที่เราคืนสองล้านห้านะคะ
ทางอัยการสูงสุดนี่คือศาลยุติธรรมจริงๆนะคะ
แม่น้องพี่
คือช่วยอะไรแม่ไม่ได้แล้ว
นี่เป็นคลิปเดิมนะคะ
ไปขอสองสามรอบ ที่เขาเรียกว่าคนรวยรวยแต่หาคนดีมันเหมือนทนายสมเกียรติเหมือนทนายของเราวันนี้
เพราะบุญองค์ปู่นะคะ